ญี่ปุ่นชี้ชัดสุภโชคลุยซัปโปโรเหมาะดี เล่นตำแหน่งนี้แจ่มอยู่ แต่มีคู่แข่งให้ต้องสู้ ด้านเหงียนกวงไฮทำเวียดนามซึม ไม่มีทีมเล่นสักที ส่วนแข้งไทยเตรียมสถานเจลีก สามถึงห้า คน นี่แหละของจริงเลขสองมันแน่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้ไปจัดเต็มในเรื่องราวของสุภโชคสารชาติในการไปค้าแข่งกับฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรกันหน่อย ว่าเขาจะเล่นตำแหน่งไหน ใครคือคู่ต่อสู้ และจะเล่นได้แจ่มแค่ไหน มาพูดคุยกันนะครับ รวมไปถึงมีเรื่องราวของเหงียนกวงไฮนะตอนนี้มีมาอัปเดตว่าสุดท้ายแล้ว นักเตะคนนี้จะไปอยู่ทีมไหน เพราะตอนนี้ทางฝั่งเวียดนามนี่ค่อนข้างซึมกับเหงียนกวงไฮแล้วนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้านะครับ ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ในคลิปนี้ช่วงแรกนะครับ ไปเก็บตกประเด็นเรื่องราวของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยนะครับ ที่ล่าสุด Official อย่างเป็นทางการเรียบร้อยได้ย้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรทีมชื่อดังในศึกฟุตบอลเจลีกเลกที่สองเรียบร้อยด้วยสัญญายืมตัวหกเดือน พร้อมออปชั่นเพิ่มอีกหกเดือน และมีสิทธิ์ที่ซัปโปโรจะคุยกับบุรีรัมย์ซื้อขาดสุภโชคได้ในอนาคตข้างหน้าด้วย เรียกได้ว่าเป็นดีลที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุขนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นนักเตะไทยไปเจลีกเพิ่ม รวมไปถึงดีลนี้เนี่ยก็ตกเป็นที่พูดถึงอย่างมากที่สื่อญี่ปุ่นนะครับ ต่างตีข่าวออกมากันยกใหญ่ว่าการที่สุภโชคไปอยู่กับซัปโปโรเนี่ยน่าจะเพิ่มมิติเกมรุกให้กับซัปโปโรได้ดีเหมือนกัน เพราะด้วยคุณภาพของสุภโชคสารชาติที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในฟุตบอลไทย แล้วก็มีประสบการณ์ในเวที เอ เอฟ ซี Champions League รวมถึงสไตล์การเล่นก็น่าจะเหมาะนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะไปขยายความหน่อยว่าการที่สุภโชคไปซัปโปโรเนี่ยเขาจะได้เล่นตำแหน่งไหนถึงจะเหมาะ ใครคือคู่ต่อสู้แย่งชิงของสุภโชคในทีมซัปโปโรนะครับอ่ะไปไล่เรียงกันผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะรู้นะครับ พูดถึงซัปโปโรนะครับ อย่างที่ทราบว่าเป็นทีมที่แฟนบอลชาวไทยเนี่ยก็ให้ความสนใจนะครับ ตั้งแต่ที่พี่เจชนาธิปไปค้าแข้งในช่วงเจลีกเลกที่สองตอนปี สองพันสิบเจ็ด แฟนบอลชาวไทยก็ติดตามเป็นต้นมานะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปคุกคีกับทีมซัปโปโรทีมเนี้ยมาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปด ด้วยกัน และช่วงปลายปีนี้ผมก็จะมีคิวไปที่ซัปโปโรนะครับ ไป ดูเรื่องราวของการที่ซัปโปโรลงเล่นฟุตบอลเจลีกเรื่องของสุภโชคสารชาติรอติดตามเดี๋ยวน่าจะมีคลิปมาฝากกันแน่นอนนะครับซัปโปโรปีนี้ปล่อยพี่เจชนาธิปไปซึ่งพี่เจเนี่ยเป็นตัวรุกคนหลักๆของทีมเลยทำให้เกมรุกของซัปโปโรเนี่ยเปลี่ยนโฉมไปจะไม่ได้เล่นเหมือนปีก่อนๆนะครับแต่มิชามิเฮโรเปโตวิชเนี่ยเขายังคงยึดระบบการเล่นเดิมคือ สาม สี่ สาม นะครับกองหลังสามคนจะเติมเกมรุกมันแดนกลางสี่คนวิงแบ็กซ้ายขวานี่เติมสุดๆแดนกลางตัดเกมแล้วก็แนวรุกข้างหน้าสามคนเนี่ยก็โอ้เล่น high pressing นะครับสามารถที่จะโจมตีคู่ต่อสู้ได้แต่ปัญหาของซัปโปโรในฤดูกาลนี้คือจังหวะจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้าย ที่ไม่ค่อยดีนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยหลุดเสมอบ่อยและอยู่กลางตารางแต่ช่วงหลังดีขึ้นนะครับสามารถเก็บชัยชนะได้ปีนี้เกมรุกของซัปโปโรพอไม่มีพี่เจชนาธิปอยู่เนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ตัวที่เป็นตัวหลักที่แฟนบอลซัปโปโรเปโตวิชจะส่งลงไปตลอดนะครับคนที่มาเล่นแทนพี่เจชนาธิปเนี่ยจะเป็นทิซิโยชิโอกาชิวะในตำแหน่งปีกซ้ายนะส่วนปีกขวาเนี่ยก็เป็นกาเบรียลซาเบียที่ดึงมาจากนาโกย่าหน้าเป้าเป็นชินโซโคโรกิวิงแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นลูคัสวิงแบ็กขวาเนี่ยเป็นทางฝั่งทาคุโระคาเนโกะซึ่งซัปโปโรจะโจมตีด้วยการใช้ซ้ายตัดในขวาตัดในนะครับขณะที่แดนกลางเนี่ยจะเป็นทาคามิเนะจับคู่กับโยชิอากิโคมาอิเซนเตอร์จะเป็นฟุกุโมริฝั่งซ้ายฝั่งขวาชุนตะเซนเตอร์ตรงกลางเป็นฮิโรกิมิยาสวะประตูเนี่ยทาคาโนริซึกิโนะอันนี้คือแนว line up ที่ดีที่สุดของซัปโปโรนะครับแต่เล่นไปเล่นมาเนี่ยซัปโปโรเนี่ยเจอปัญหาตัวเจ็บเล่นงานเยอะโอกาชิวะในตำแหน่งปีกซ้ายเจ็บหนักตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลต้องพักพอสมควรเช่นเดียวกับกองหน้าตัวเป้าอย่างชินโซโคโรกิก็เจ็บทำให้ซัปโปโรเปโตวิชเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง line up เยอะมากๆนะครับเขาต้องดันกาเบรียลซาเบียไปยืนหน้าเพราะมิลานทูซิตกับดักลาสโอลิเวล่าเนี่ยยังเล่นไม่เข้ากับระบบและก็ขยับคาเนโกะมาเล่นเป็นปีกขวา ส่วนปีกซ้ายเนี่ยใช้เป็นโยชิอากิโคมาอิซึ่งปกติเล่นตำแหน่งตรงกลางนะครับทำให้เล่นไม่ค่อยเป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่ซึ่งผมมองว่า สุภโชคสารชาติเนี่ยกับการไปอยู่กับซัปโปโรเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะได้เล่นปีกซ้ายแบบเต็มที่เพราะอย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าซัปโปโรมีปัญหาปีกซ้ายจริงๆนะการที่เขาดึงโคมาอิมาเล่นตรงเนี้ยมันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติและอีกหนึ่งคนที่สามารถเล่นได้อย่างเรโอตะอาโอกิช่วงหลังก็ฟอร์ม drop ลงไปนะครับทำให้ปีกซ้ายตรงนี้มีปัญหาปีกซ้ายของซัปโปโรสำคัญนะครับเพราะตอนพี่เจชนาธิปอยู่เขาสร้างผลงานได้ดีเขาจะเป็นตัว shadow คอยที่จะสร้างสรรค์เกมรุกลากตัดใน เปลี่ยนแกนไวหรือลูก killer pass ซึ่งช่วงหลังถ้าใครสังเกตเนี่ยซัปโปโรขาดเรื่องของลูกนี้ไปมากๆเพราะฉะนั้นถ้าพูดตามตรงเรื่องของสไตล์สุภโชคสารชาติเนี่ยในการเล่นปีกซ้ายตัดในเนี่ยเหมาะมากๆถ้าใครสังเกตนะครับสุภโชคจะเป็นคนที่ลากเลื้อยดีกล้าเล่นกล้าลุยแถมกล้ายิงประตูซึ่งที่ซัปโปโรดึงสุภโชคไปเนี่ยผมเชื่อว่าเขา scout ฟอร์มไปอย่างดีและว่าสุภโชคเนี่ยเหมาะจะเล่นตำแหน่งไหนและซัปโปโรขาดตรงไหนพอดีมันจึงเป็นที่มาที่สุดท้ายแล้วดีลนี้ลงตัวเพราะถ้าสุภโชคไปเล่นเป็นปีกซ้ายก็เหมาะเจาะเลยนะครับเข้าทางเลยแล้วผมคิดว่าน่าจะเล่นได้โอเคและฟุตบอลสไตล์ของซัปโปโรเนี่ยมีพื้นที่ให้เล่นเยอะนะครับเพราะว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมใหญ่เวลาเจอคู่ต่อสู้เนี่ยไม่มีมาตั้งรับใส่กันและซัปโปโรเป็นทีมที่เล่นเกมบุกคืออย่างที่ผมพูดไปว่าแท็กติกของเปโตรวิชส่วนใหญ่เขาจะใช้แต่เกมบุก เต็มที่ซึ่งสุภโชคไปในครั้งนี้ผมว่ามีโอกาสลงสูงในตำแหน่งปีกซ้ายมากๆหรือไม่ก็ปีกขวาแต่ปีกขวาเนี่ยอาจจะต้องไปแย่งตำแหน่งเหนื่อยกับพวกกาเบรียลซาเบียรวมไปถึงทาคุโระคาเนโกะปีกซ้ายมีโอกาสมากกว่าแต่ก็ต้องแย่งตำแหน่งนะครับก็ต้องสู้ไปในช่วงแรกๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายของสุภโชคอยู่แล้วนะครับต้องปรับตัวเข้ากับอากาศเข้ากับสไตล์ฟุตบอลเจลีกที่ค่อนข้างเร็วกว่าฟุตบอลไทยลีกแน่นอนแต่สู้ให้สุดผมว่ามีโอกาสแน่นอนคนที่จะมาสู้กับสุภโชคสารชาติแน่นอนก็คือซิซูโยชิโอกาชิวะคนนี้เขาคาดหมายจะแทนที่ของพี่เจชนาธิปแต่ก็มีข้อดีคือถ้าโอกาชิวะกลับมาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะถูกจับไปยืนหน้าเป้าเพราะชินโซโคโรกิเจ็บไงครับและโอกาชิวะเนี่ยเป็นคนที่เล่น false nine ดีที่สุดในทีมซัปโปโรเพราะฉะนั้นโอกาชิวะมีสิทธิ์ไปยืนหน้าเป้าแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ต้องแย่งก็คือเรียวตะอาโอกิแต่อาโอกิช่วงหลังเนี่ยหลุดจากตัวจริงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นสุภโชคไปเนี่ยไปสู้ให้อย่างเต็มที่ถ้าชนะใจเปโตรวิชได้ผมบอกเลยมีโอกาสได้ลงสนามแน่นอนในตำแหน่งปีกซ้ายตรงนี้นะครับดูซัปโปโรเล่นปีนี้ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นน่ะ เขาเล่นดีนะแต่เพียงแค่ว่าเขาจบสกอร์ไม่ได้เขาเลยไม่ค่อยชนะคู่ต่อสู้เพราะฉะนั้นเลกสองอ่ะซัปโปโรเขาจะเสริมเกมรุกขึ้นไปเยอะพอสมควรและสุภโชคอ่ะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่ทำให้ซัปโปโรดูดีขึ้นก็รอติดตามนะครับแต่ผมยอมรับว่าไม่ง่ายแน่นอนเพราะกว่าจะปรับตัวได้ก็ใช้เวลาแต่สุดท้ายและการได้ไปในครั้งนี้เนี่ยมีแต่ข้อดีทั้งนั้นนะครับนักเตะไทยจะได้เก่งขึ้นตัวของน้องเช็คสุภโชคเองจะได้สุดยอดขึ้นและอย่างมีพิธิวาพลสังกพันธ์อยู่ที่นั่นการปรับตัวไม่เป็นปัญหาแน่นอนนะครับเขาจะคอยบอกทุกอย่างเพราะฉะนั้นติดตามครับสุภโชคสารชาติในช่วงเจลีกเลกที่สองน่าดูจริงๆนะครับและอีกอย่างครับติดตามได้ทาง Facebook และ YouTube สยามสปอร์ตนะดูกันเลยนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผมตื่นเต้นเหมือนกันนะในช่วงเจลีกเลกที่สองนอกจากสุภโชคแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะเลกที่สองเนี่ยเจลีกต้องบอกว่าแข้งไทยไปสะเทือนเยอะแน่นอนนะครับจะเด่นชนาธิปกับฟอนตาเล่ลุ้นแชมป์สุภโชคกับซัปโปโรในการลุ้นจบหนึ่งในสี่แล้วก็มีชาววัดกับเซเรโซโอซาก้าด้วยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจ และล่าสุดเนี่ยวีระเทพป้อมพันธ์หลายคนสอบถามเข้ามา ก็มีสิทธิ์ที่จะไปเจลีกเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ว่าจะไปทีมไหนเพราะตอนนี้ทีมงานซัปโปโรเนี่ยจากการรายงานล่าสุดนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะอยากได้ตัวของวีระเทพเดี๋ยวเขาจะมาพูดคุยกับเมืองทองเอาวีระเทพไปเนี่ยเพื่อไปเติมเต็มในตำแหน่งกองกลางคือสเปคของวีระเทพเนี่ยเป็นนักเตะที่ซัปโปโรชอบถ้าคุณไปดูนะครับเล่นกลางได้เล่นกองหลังได้อารมณ์จะเหมือนทาคามิเนะฟูคุมุริประมาณนี้ซึ่งผมมองว่าซัปโปโรก็มองและเดี๋ยวดูการพูดคุยอีกทีนะครับแต่ตอนนี้วีระเทพก็ต้องโฟกัสกับฟุตบอลซีเกมที่เป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยไปก่อนนอกจากนี้ยังมีปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ก็มีสิทธิ์ไปกฤษดากาแมนก็รอลุ้นนะครับโอ้โหเรียกว่าเจลีกเลกที่สองมันแน่นอนติดตามยาวๆเลยนะครับทาง YouTube และ Facebook สยามสปอร์ตเจอผมแน่ๆแล้วก็ปลายปีนี้ผมก็จะไปญี่ปุ่นไปซัปโปโรด้วยรอติดตามจะมีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันนะครับอ่ะขณะที่อีกหนึ่งนักเตะเอาไปพูดถึงนี่ดีกว่าสุภโชคเวียดนามกันหน่อยหลายคนแซวเข้ามาว่าเขาอยู่ที่ไหนและจะไปทีมไหนเขาคนนั้นก็คือเหงียนกวงไฮนะครับโอ้โห ตอนนี้เนี่ยหายเข้าไปสู่กลีบเมฆเป็นที่เรียบร้อยตอนแรกอ่ะมีข่าวไปยุโรปมากมายเลยนะครับสื่อเวียดนามนี่ตั้งมาไปลีกออสเตรียไป ลีกเดอฝรั่งเศสไปหลายลีกเหลือเกินก่อนที่ทีมจากในยุโรปเนี่ยเริ่มไม่พอใจที่จะมีข่าวกับเหงียนกวางไฮจนสุดท้ายเนี่ยก็ข่าวของเหงียนกวางไฮในการไปค้าแข้งต่างประเทศก็เงียบๆไปนะครับหลายคนสงสัยว่าตกลงแล้วจะไปอยู่ทีมไหนมาอัปเดตเหงียนกวางไฮเกี่ยวกับเรื่องราวตอนแรกที่มีข่าวว่าซัปโปโรให้ความสนใจหรือทีมจากเจลีกให้ความสนใจกันหน่อยตอนแรกเขาก็ให้ความสนใจจริงแหละมีการพูดคุยแต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยเรื่องนี้ต้องเงียบไปนะครับเพราะว่าทางเอเย่นของเหงียนกวางไฮณตอนนี้ก็ไม่มีการตอบกับทีมจากเจลีกญี่ปุ่นเลยนะครับทำให้โอกาสที่เหงียนกวงไฮจะไปค้าแข้งฟุตบอลเจลีกเหมือนว่าเอเย่นของเขาอ่ะอยากจะพาไปยุโรปให้ได้แต่ทางยุโรปก็ยังไม่มีทีมไหนที่จะ confirm และดึงไปร่วมทีมทำให้ตอนนี้เหงียนกวงไฮสถานการณ์ไม่แน่นอนโอกาสที่จะไม่มีทีมเล่นก็ค่อนข้างสูงนะครับทำเอาแฟนบอลเวียดนามเซ็งอ่ะมีข่าวเป็น สิบ ยี่สิบ ทีมยังไม่ได้ไปสักทีไม่เหมือนไทยครับมีข่าวแป๊บเดียวไปแล้วไปหลายคนด้วยก็ทำให้แฟนบอลเวียดนามค่อนข้างซึมแล้วก็เงียบกริบกับการที่นักเตะเวียดนามจะได้ไปค้าแข้งฟุตบอลต่างประเทศนะครับแต่ตอนนี้น่าจับตานะว่าเหงียนกวงไฮจะไปไหนจนล่าสุดเนี่ยสื่อจีนออกมาตีข่าวว่าเหงียนกวงไฮติดหญิงเฉยเลยครับอันนี้เป็นเรื่องที่แบบงงมากอ่ะก็รอดูแต่ตอนนี้ผมบอกเลยนะโอ้โห แฟนบอลเวียดนามค่อนข้างเซ็งกับเหงียนกวงไฮมากอ่ะซีเกมก็ไม่มาเล่น ไปต่างประเทศก็ยังไม่ได้ไป และตอนนี้มันก็ว่างแล้วอ่ะเพราะว่าไม่มีโปรแกรมต่างๆ อยากจะถามว่าเหงียนกวงไฮทำอะไรครับ ตอนนี้แฟนบอลเวียดนามอ่ะก็รอดูเดี๋ยวมีมาอัปเดตอะไรก็รอติดตามนะครับ อัปเดตประมาณนี้สำหรับเรื่องราวของเหงียนกวงไฮนะ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ครบถ้วนในทุกหลายเรื่องราวเลย หวังว่าแฟนๆจะชอบกันนะครับ ที่สำคัญฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ